สวัสดีคุณผู้ชมครับ มาติดตามรายการรวยหุ้นรวยลงทุนกันนะครับ เรามีเรื่องราวของการลงทุนและการบริหารจัดการเงินทองที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันเป็นประจำนะครับ วันนี้พบกันกับช่วง Wealth Fitness กับ Phillip Capital ครับ เราจะพูดถึงเรื่องของการลงทุนเพื่อลดหย่อนภาษี เพราะว่าช่วงนี้เป็นโค้งสุดท้ายปลายปีแล้วนะครับ ปีนี้ครับเรามีกองทุนรวมที่สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้ก็คือ เอส เอส เอฟ แล้วก็ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ วันนี้ก็คงจะได้พูดคุยกันว่ามีกองไหนที่น่าสนใจนำมาลงทุนเพื่อลดหย่อนภาษีกันบ้าง และหลายคนนะครับที่เคยลงทุนกองทุนลดหย่อนภาษีมาในอดีตไม่ว่าจะเป็น แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ บางคนบอกว่าเอ๊ะตอนนี้ขาดทุนอยู่เนี่ยเราควรจะต้องมีการปรับพอร์ตหรือว่าปรับเปลี่ยนการลงทุนของเราหรือไม่อย่างไร วันนี้รายการของเราก็เลยเชิญผู้เชี่ยวชาญมาร่วมพูดคุยกันนะครับ คุยกันกับคุณสานุพงศ์สุทัศน์ธรรมกุลครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายที่ปรึกษาบริหารเงินลงทุนของบมจ.หลักทรัพย์ Phillip ประเทศไทยให้เกียรติมาร่วมรายการกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าอัปเดตกันหน่อย นี่กำลังจะเข้าสู่ช่วง สอง เดือนสุดท้ายของปีแล้วนะครับ ช่วงนี้บรรยากาศการลงทุนประเด็นเศรษฐกิจอะไรมีอะไรนะจะติดตามบ้างครับ
ครับ ครับ ตอนนี้เนี่ยโควิดผ่านไปแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะมีระลอกสองกลับมานะครับ โดยเฉพาะใน ยู เอส นะครับ ก็จะมีระลอกสองกลับมาเนี่ย แต่ว่าถ้าดูในตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยเราเห็นการฟื้นตัวเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่ว่าการฟื้นตัวเนี่ยมันก็ไม่ได้พร้อมกันซะทีเดียว บางที่ฟื้นเร็ว บางที่ก็ยังค่อยๆฟื้นบางที่ก็ยังเพิ่งเพิ่งเริ่มฟื้นนะครับ
ครับ
อย่างของไทยเองเนี่ยเรายังเห็นว่ามันเพิ่งเริ่มที่จะฟื้นแล้วก็น่าจะค่อยๆเป็นการฟื้นตัวแบบอย่างช้าๆด้วยนะครับอันนี้ก็ทำให้ตอนนี้มันเริ่มที่แต่ละประเทศเนี่ยมีความแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนนะครับ
ครับ
ก็ต้องรอดูปีหน้าแล้วว่าปีหน้าเนี่ยวัคซีนออกมาแล้วสถานการณ์จะเป็นยังไงอีกทีหนึ่งนะครับ
โดยรวมนี้ภาพของการลงทุนปีหน้าน่าจะยังมีโอกาสสดใสอยู่ไหมครับ
ครับ ถ้าโดยรวมนะเนี่ยผมเชื่อว่ายังสดใสอยู่นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะในส่วนของ ยู เอส เนี่ยหลังเลือกตั้งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหุ้นก็จะกลับมาเป็นบวกแล้วนะครับ ก็น่าจะยังก็ยังโอเคอยู่นะครับ แต่ก็ต้องดูต่อไปว่าแต่ละที่อย่างที่บอกไปว่าไม่เหมือนกันนะครับ ต้องดูในแต่ละที่เลยว่าแต่ละที่เนี่ยความการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเองนะครับ แล้วก็ bottom line ของบริษัทจดทะเบียนเองเนี่ยเป็นออกมายังไงบ้างนะครับ
ครับแล้วเรื่องของการลงทุนเพื่อการลดหย่อนภาษีล่ะครับช่วงนี้ก็ปลายปีแล้วหลายคนก็น่าจะมองหากองทุนเพื่อลดหย่อนภาษีอยู่ปีนี้ก็มีทั้ง
ครับ
เอส เอส เอฟ แล้วก็ อาร์ เอ็ม เอฟ ที่ลงทุนได้ถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับ ก็อาจจะต้องบอกนิดนึงว่า เอส เอส เอฟ เนี่ยมีความหลากหลายพอๆกับ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกระจุกตัวอยู่ในหุ้นไทยอย่างเดียวก็ได้เหมือน แอล ที เอฟ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองเปิดใจดูนะครับ การลงทุนต่างประเทศตอนนี้เนี่ยผมว่าเริ่มน่าสนใจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระจายการลงทุนให้กว้างพอนะครับ บริหารความเสี่ยงด้วยจัด portfolio นะครับเอ่ออันนี้ช่วยได้เยอะนะครับ อันนี้เห็นภาพชัดเจนตอนที่กระจุกตัวอยู่ใน แอล ที เอฟ เนี่ยอันนี้เราเลี่ยงไม่ได้นะครับ แต่พอเป็น SSF RMF เนี่ยถ้ากระจายมากพอเนี่ยพอร์ตเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็น่าจะยังได้ผลตอบแทนที่ใช้ได้อยู่นะครับ ถ้าเกิดเลือกลงในสินทรัพย์ที่ที่เหมาะสมนะครับ
อืม อืมอืมแล้วแบบนี้ถ้าสมมุติว่าเราจะจัดพอร์ตการลงทุนกับทั้ง SSF แล้วก็ RMF ล่ะครับเราควรทำยังไงบ้างครับ
เอ่ออย่างแรกเลยคือเราต้องมองยาวนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการเกษียณแล้วนะครับ อย่าง SSF เนี่ยลงลงทุนก็อย่างน้อย สิบ ปีแล้ว
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะเริ่มลงทุนวางแผนอะไรเนี่ยเราต้องมองภาพใหญ่ก่อน ภาพระยะยาวเป็นหลักก่อนนะครับ
ฮะ
ซึ่งคนส่วนใหญ่พอลงไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยก็จะเริ่มที่แบบอ่ะเอาภาพสั้นๆแล้วว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่จริงๆแล้วเราควรจะมองในภาพใหญ่ไม่เลือกไม่ควรลืมภาพใหญ่ด้วยว่าเราลงทุนอะไรอยู่นะครับ
ครับ อืม
เอ่ออย่างที่สองคือวิธีการเลือกเนี่ยเลือกให้เหมาะสมกับตัวเองด้วยนะครับผลตอบแทนความเสี่ยงเนี่ยบางบางทีเอ้ยผลตอบแทนมันค่อนข้างสูงก็จริงนะครับ
ครับ
แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงติดมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง balance เรื่องสองเรื่องนี้ให้ดีนะครับจัดพอร์ตให้เหมาะสมกับตัวเอง
อืม ครับ
นะครับว่าเรารับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็เลือกสินทรัพย์เนี่ยเรายังมองไปข้างหน้าอีก สิบ ปีเนี่ยมีการเติบโตในระยะยาวได้อยู่นะครับอันนี้มันก็จะทำให้เรามั่นใจได้ว่าถ้ามันตกลงมาเนี่ยเออมันก็ยังน่าจะยังกลับมาได้นะครับอันนี้
อืมครับ
เป็นตัวหนึ่งที่จะทำให้การลงทุนใน RMF หรือ SSF เนี่ยทำให้เราสบายใจมากขึ้นนะครับ
อืมครับหลายคนก็มีคำถามครับว่าเอ๊ะ SSF กับ RMF เนี่ยถ้าเราต้องเลือกเราควรจะเลือกอันไหนก่อนดีจัดความสำคัญกันยังไงดีครับ
อ่าครับ ครับจริงๆแล้วเนี่ยให้มองที่อายุเป็นหลักเลยนะครับเพราะว่าด้วยฟีเจอร์ของกอง SSF กับ RMF มีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับถ้าอายุต่ำกว่า
ครับ
สี่สิบห้าเนี่ยผมแนะนำเป็น SSF เพราะจะคุ้มกว่านะครับแต่ถ้าเป็น
อืม
RMF เนี่ย สี่สิบห้า ขึ้นไปเนี่ย RMF จะคุ้มกว่าแล้วนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องลงทุนถึง สิบ ปีนะครับเราสามารถลงทุน
ครับ
ห้า ปีต่อเนื่องแล้วก็ถึง ห้าสิบห้า ปุ๊บเราก็เกษียณแล้วก็ขายได้เลย
อืม
นะครับมันก็จะมีความคล่องตัวในเรื่องของฟีเจอร์มากกว่า
อืมครับ
SSF นะครับแต่ว่าอีกอันนึงที่เอาไว้เป็นตัวตัดสินได้ก็คือในเรื่องของรายได้ของเรา
ครับ
นะครับ RMF เนี่ยข้อจำกัดก็คือต้องซื้อทุกปี ถ้าเรามั่นใจว่าเรามีกระแสเงินสดแล้วเราต้องการลดหย่อนภาษีไปเรื่อยๆเนี่ย RMF ก็จะตอบโจทย์มากกว่านะครับแต่ในส่วนของ SSF เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับคนที่ซื้อปีนี้เราอาจจะได้รายได้ก้อนใหญ่ๆมาต้องการลดหย่อนภาษีแต่ปีต่อไปเราเราไม่แน่ใจแล้วว่าเราต้องลดหย่อนไหมเนี่ย
ครับ อ๋อ
SSF ก็จะเหมาะสมมากกว่านะครับก็จะเหมาะกับคนที่รายได้ไม่สม่ำเสมอนะครับ
แล้วคำถามต่อมาก็คือแล้วไปลงทุนในอะไรดีเพราะว่า เอสเอส
อ่า
เอฟ กับ RMF มันก็มีช่องทางในการเลือกลงทุนที่หลากหลาย
ครับ ครับพอจัดพอร์ตเสร็จแล้วนะครับอันนี้เราก็มาหาสินทรัพย์ที่จะเอาไว้ใส่ในพอร์ตแล้วนะครับอย่างแรกเลยที่ผมต้องแนะนำก็คือเรื่องของการกระจายการลงทุนเนี่ยอย่าไปกระจุกตัวอยู่ในสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งผมบอกตัวนี้ดีปุ๊บเนี่ยเราใส่
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้ไม่ได้นะครับ <laughs> เราต้องจัดพอร์ตกันก่อนนะครับแล้วก็พอจัดพอร์ตมาแล้วเราลงทุนในหุ้นนะครับ
<laughs> ครับ เออ ครับ
หุ้นก็ควรจะกระจายตัวนิดหนึ่งไม่ใช่ลงทุนในกระจุกตัวอยู่ในประเทศใดประเทศหนึ่งหรือว่าธีมใดธีมหนึ่งแบบสุดโต่งไปเลยอันนี้ก็อันตรายนะครับเพราะเราเป็นการลงทุนระยะยาวมากกว่าแต่ละธีมมี
ครับ ครับ
cycle ของมันนะครับกองที่ควรจะมีติดพอร์ตก็จะเป็นพวก global equity อาจจะมีติดพอร์ตไว้บ้างนะครับเป็น core port เอาไว้ให้มัน track ในเรื่องของผลตอบแทนกับความเสี่ยงให้มัน balance กันนะครับก็จะเป็น
ครับ
global equity อย่างกอง เค เอฟ จี Brand RMF นะครับซึ่ง ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า RMF กับ SSF เนี่ยมันจะมีทั้งคู่เลยนะครับบางบลจเนี่ยออกมา สอง กองเหมือนกันเลยนะครับอย่างของ G Brand เนี่ยก็จะมีทั้ง RMF ด้วยแล้วก็เป็น SSF ด้วยนะครับก็จะเป็นของกรุงศรี
ครับ
เค เอฟ จี Brand RMF กับ เค เอฟ จี Brand SSF
อืมครับ
นะครับถ้าเกิดเราชอบธีมใดธีมหนึ่ง แล้วเรามองว่าเออเป็น megatrend ที่แบบลงทุนเรายาวๆได้เนี่ยเราอาจจะไปลงทุนก็ได้ อย่างกองจีนแนะนำเนี่ยก็จะเป็นกองของเอ่อ U China RMF นะครับตัวนี้ก็จะเป็นของ UOB นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่มีใน SSF นะครับถ้าเป็น
อืม
SSF ก็จะเป็น One All China เอ เอส เอส เอฟ นะครับซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยจะมีสัดส่วนในการลงทุนเอ่อ
อ๋อ
A share เนี่ยค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับอย่าง
อืม
One U China RMF เนี่ยก็จะลงทุนเน้นไปที่ A share เป็นหลักนะครับ
ครับ
ส่วนถ้าเป็น One All China เนี่ยก็จะลงทุน balance กันระหว่างเอ่อ A share กับ H share นะครับก็จะมีทั้งคู่
ครับ
ก็อีก megatrend หนึ่งที่น่าสนใจก็จะเป็นกลุ่ม tech แล้วปีนี้ค่อนข้างร้อนแรงนะครับ ถามว่าแพงไปไหมนะครับ ถ้ามองในอีก สิบ ปีข้างหน้าโอกาสเติบโต แล้วก็โอกาสที่จะทำ new high เนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับ ต่อให้อยู่ใน cycle ที่อาจจะลงมานะครับ ก็ยังมีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปได้นะครับ อย่างกองแนะนำก็จะเป็นของ One นะครับ One UGE RMF นะครับ แล้วก็อีกกองหนึ่งก็จะเป็น Master Fund ตัวเดียวกันนะครับ ก็จะเป็น One UGG ASSF นะครับสองกองนี้เป็นกองที่
ครับ
Master Fund ตัวเดียวกันนะครับ ของบลจวันออกมาทั้งคู่เลยนะครับ
แล้วอย่างกอง พี วิน อาร์ เอ็ม เอฟ ล่ะครับผมมีโอกาสได้พูดคุยกับผู้จัดการกองทุนมาหลายต่อหลายครั้งรู้สึกว่ากองนี้น่าสนใจเหมือนกันแล้วในส่วนของ
ครับ ครับ
อาร์ เอ็ม เอฟ ของกองนี้ทางคุณสานุพงษ์มองยังไงบ้าง
ครับ ก็ถือว่าอยู่ในธีมที่เป็น tech เหมือนกัน เป็น World Innovation นะครับ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นกองออกใหม่ที่ค่อนข้างน่าสนใจในปีนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็เราเห็น track record ของตัว P-Win มาแล้ว
อืม
นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้แพ้ วัน ยู จี จี เลยนะครับเป็นกองแนะนำของเราเหมือนกันในในกลุ่มที่เป็นกลุ่ม
ครับ
tech นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อย่าลืมนะครับในเรื่องของการแนะนำการลงทุนใน RMF และ SSF เนี่ยก็ควรจะจัดพอร์ตให้เหมาะสมด้วยนะครับ เพราะว่าทั้ง วัน ยู จี จี RMF หรือว่าตัว P-Win RMF เนี่ยมันมีความเสี่ยงค่อนข้างสูง เวลาแกว่งตัวเนี่ยก็จะแกว่งแรงนะครับ
ครับ
ก็แบ่งสัดส่วนให้เหมาะสมนะครับ
อืมมีอีกหนึ่งมุมครับหลายคนฝากมาถามบอกว่า
ครับ ครับ
ในช่วงที่ผ่านมาก็เคยลงทุนกองทุนลดหย่อนภาษีนี่แหละยกตัวอย่างเช่น แอล ที เอฟ ซึ่งก็ลงทุนในหุ้นไทยแล้วก็อาจจะบางกองก็ขาดทุนอยู่พอสมควรตรงนี้มีมีทางออกหรือว่ามีมีทางแก้ปัญหาไหมฮะ
ครับ ครับ ถ้าเป็น แอล ที เอฟ เนี่ยทางแก้เนี่ยค่อนข้างจำกัดนะครับ ก็จะแบ่งเป็น สอง กรณี กรณีแรกคือครบอายุ แอล ที เอฟ แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะขาย แอล ที เอฟ ออกมาได้ อันนี้ผมแนะนำว่าขายออกมาแล้วมาจัดพอร์ตให้เหมาะสมดีกว่านะครับ
เอาใหม่ดีกว่า
เริ่มต้นกันใหม่อันนี้
ครับ
น่าจะดีกว่านะครับ แต่คนที่ยังติดอยู่ใน แอล ที เอฟ แล้วไม่สามารถขยับได้เพราะว่ายังติดเงื่อนไขอยู่เนี่ย อันนี้ผมต้องต้องยอมทำใจแล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะกระดิกไปไหนได้นะครับ อย่างมากที่สุดก็คือลดความเสี่ยงของตัวเองลงมา ลงไปเลือก แอล ที เอฟ ที่เป็น เจ็ดสิบ สามสิบ นะครับ อันเนี้ย
อ๋อครับ
ก็สามารถที่จะลดความเสี่ยงได้ แต่ก็ไม่ได้ต่างกันอยู่ดี ก็ยังเน้นไปที่หุ้นไทยอยู่ดีนะครับ
อืมก็ยังค่อนข้างที่จะกระจุกตัวแต่ถ้าเป็น
ใช่ใช่
อาร์เอ็ม เอฟ อันนี้จะมีความคล่องตัวในการเปลี่ยนเยอะกว่า
ถูกต้องครับ ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยเราสามารถที่จะวางแผนได้หลากหลายกว่านะครับ ทั้งในเรื่องของการสับเปลี่ยนก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดยังมีเวลาระยะเวลาการลงทุนอยู่นะครับ แล้วยังต้องซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ ไปเรื่อยๆเนี่ย ผมแนะนำว่าปีนี้อาจจะมองไปในสินทรัพย์อื่นๆ ที่เอาเข้ามาแทน พอเราเริ่มสะสมสินทรัพย์อื่นๆ เข้ามาในพอร์ตเนี่ย มันก็จะเริ่ม blend กันเป็น portfolio ก็เราก็จะเริ่มค่อยๆจัดพอร์ตไปในตัวนะครับ
อืม
ก็เน้นในเรื่องของการกระจายความเสี่ยงอะไรต่างๆได้
ครับแต่จริงๆแล้ว อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยเป็นพอร์ตการลงทุนระยะยาวเพื่อการเกษียณการสลับไปสลับมาซื้อกองขายกองเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันอาจจะไม่ค่อยดีป่ะฮะ
เอ่ออาจจะไม่เหมาะนะครับ เพราะว่าเราอาจจะทำผิดก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะสับเปลี่ยนก็ต่อเมื่อเราเห็นแล้วว่าเออมันไม่ดีจริง ๆ หรือว่าพอร์ตมันไม่ได้เหมาะสมกับเรา
อืม
แล้วก็เริ่มที่จะมาจัดพอร์ตใหม่นะครับอันนี้น่าจะเหมาะสมกว่านะครับ
อืม
การที่จะสับเปลี่ยน อาร์ เอ็ม เอฟ ไป อาร์ เอ็ม เอฟ มาเนี่ยมันก็จะมีข้อเสียของมันในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ
ครับ
ในเรื่องของตอนขายด้วย เพราะว่ามันจะติดเงื่อนไข
ครับ
นะครับ ก็จะมีความยุ่งยากในการขายเกิดขึ้นครับ
อืม Phillip Fund SuperMart เองก็มีบริการสลับสับเปลี่ยนสวิตช์กองได้ถูกไหมครับ
ใช่ครับ เราก็มีที่ปรึกษาการลงทุนคอยให้คำแนะนำนะครับ บางทีอาจจะไม่ต้องสลับก็ได้ เราอย่างที่ผมบอกไปก็จะเป็นการซื้อใหม่เข้ามาเพื่อจะ blend ให้มันเหมาะสมก็ทำได้เหมือนกันนะครับ
อ๋อ
อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลแต่ละสถานการณ์เลยว่าเอาพอร์ต
อา
อาร์ เอ็ม เอฟ มาเนี่ยลักษณะของการลงทุนของเขาตอนนั้นเป็นยังไง เราก็สามารถที่จะแนะนำตรงนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเปิดโอกาสให้ผู้ลงทุนเนี่ยสามารถที่จะสับเปลี่ยนได้
ครับ
ยี่สิบ บลจ
ครับ
นะครับ สามารถที่จะสับเปลี่ยนจากกองไม่ดีไปเป็นกองที่กองอื่นๆที่ดีกว่าก็ทำได้เหมือนกัน
อ่าครับผมซึ่งถ้าคุณผู้ชมนะครับสนใจที่จะซื้อหากองทุนเพื่อลดหย่อนภาษีประจำปีนี้ไม่ว่าจะเป็น เอส เอส เอฟ หรือว่า อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับก็มาขอรับบริการคำปรึกษาจากทาง Phillip Fund SuperMart หรือว่าถ้าใช้บริการอยู่แล้วจะสลับสับเปลี่ยนสวิตช์กองทุนเนี่ยก็สามารถทำได้โดยสะดวกนะครับผ่านบริการของ Phillip Fund SuperMart นะครับลองโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ ศูนย์ สอง หก สาม ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด นะครับวันนี้ขอบคุณคุณสานุพงศ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวพักกันครู่เดียวกลับมาช่วงหน้าติดตามรายการต่อนะครับ